ในกรณีที่ปี หกสี่ นะเรามีการเสียหายกันย่อยยับนะฮะแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่ มี มีภาพการระบาดเป็นจังหวัดสุดท้ายของหมูรายย่อยนะฮะก็เป็นภาพตรงนั้นเมื่อปี หกห้า เข้ามาแล้วเนี่ยเราคนกลับมาน้อยมากนะฮะประมาณที่ประเมินมีนาเมษาเนี่ย ฟาร์มระบบฟาร์มจบละนะฮะมกราคมกุมภามีฟาร์มที่เป็นใหม่ไม่เกินสองฟาร์มสามฟาร์ม นี่นี่พูดถึงมกราปีหกห้านะฮะหกห้าแล้วก็หลังจากนั้นเมษาเนี่ยเราคิดว่าคนจะกลับมาปรากฏว่า กลับมาน้อยมากนะรายย่อยแทบไม่ได้กลับมาเลยส่วนใหญ่มาเฮโลกลับประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่โดยเฉพาะไตรมาสสี่นี่เริ่มกลับมาเพราะว่าระยะเวลาที่ปล่อยให้ฟาร์มเว้นวรรคให้เชื้อมันจำกัดตัวเองแล้วก็ค่อยๆสลายตัวเนี่ยมันใช้เวลา สี่ถึงหก เดือนนะนี่จากการวิจัยที่ที่ที่อาจารย์สุภชัยที่จุฬาก็ออกมาว่า หลังจากที่เรา big cleaning แล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมยังมีเชื้ออยู่นะฮะร่องน้ำยังมีเชื้ออยู่แต่ สี่ถึงหก เดือนแล้วไปศึกษาซ้ำอีกทีเนี่ยเราก็ขุดดินที่ร่องน้ำมันวิ่งผ่านนะน้ำระบายน้ำระบายวิ่งผ่านแม้แต่รถจากหมูเนี่ยน้ำมันวิ่งผ่านไปตรงไหนก็ขุดลงไปนิดนึงฟุตครึ่งนะฮะก็ไม่เจอไวรัสนะไวรัสก็สลายหมดก็แสดงว่าปลายปีที่ใครกลับมาช้าหน่อยนะใจเย็นนิดนึงกลับมาช้าหน่อยแล้วก็แล้วก็ big cleaning เสร็จแล้วก็ทิ้งสักพักหนึ่งนะเราก็กลับมา ผมว่าความเข้าใจในเรื่องไบโอและการฆ่าเชื้อปลายปี หกห้า เราดีมากนะเพราะคนที่กลับมาเป็นอีกเนี่ยจากการเข้าหมูใหม่นะฮะก็ไม่เป็นไรมาก ยกเว้นคนที่เอาหมูรอดเหลือหมูรอดเหลือนี่จะมีจุดอ่อนคือมันจะมีตัวอมโรค และตัวอมโรคเนี่ยมันปรับตัวแล้วมันสมดุลแล้วเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีหมูพวกเนี้ยมันจะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สี่ถึงห้า เดือน ตัวเลขมันคล้ายๆกันอย่างนี้นะ ทั้งรายเล็กรายใหญ่ก็คือ สี่ถึงห้า เดือนนะจะมีโรคปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากตัวอมโรคนะแล้วก็จากนั้นไปก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนจะมีการปะทุอีกครั้งหนึ่งฟังดูมันเหมือนรอบรอบรอบสองทอดอุ้มท้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งอุ้มท้องนะหนึ่งปีจะมาโผล่อีกครั้งหนึ่งนะจากนั้นไปปีที่สองปีสามที่เจอยากละเพราะว่าท่านเอาไปหมดแล้ว แล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่เป็นก็คือไม่เป็น อิทธิพลที่ทำให้ ตัวอมโรคมันพ่นเชื้อขึ้นมาใหม่หรือปะทุฟื้นขึ้นมาใหม่คืออิทธิพลของฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งแม่ท้องแก่จะค่อยๆมีตัวปรากฏ ปะทุขึ้นมานะสองก็คือสารพิษเชื้อราสังเกตว่าการเป็นโรค เอ เอส เอฟ กลับมาในฟาร์มที่เลี้ยงพวกที่รอดเหลือเนี่ยจะปรากฏในเดือนสิงหากันยามากกว่าเพื่อนนะฮะเอ่อมันไปสอดคล้องกับฝนตกหนักแล้วน้ำนะอยู่ดินวิ่งด้วยนะฮะวิ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เอ่อปีหกหกปรากฏว่าหมูไม่ดีช่วยเบรกทำให้การขยายตัวของ ฟาร์มฟาร์มกลางฟาร์มเล็กและรายย่อยเนี่ยมีการสะดุดเพราะว่าหมูเขาจะมาขายที่เขากลับมาเร็วเนี่ยจะขายประมาณตุลาปีหกห้าซึ่งราคาหมูถูกดึงให้ลงนะแล้วเสร็จแล้วคนที่กลับช้านิดหนึ่งก็จะมาขายช่วงที่เราเริ่มรวมตัวกันนะฮะเฮียให้ก็พาไปเจอกันที่หน้าสถานทูตหน้าอะไร ดี เอส ไอ อย่างนู้นอย่างนี้ระหว่างที่เรากำลังทำตรงนั้นน่ะเริ่ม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 หมูเริ่มออกมาเป็นหมูที่ดีมากๆนะสะอาดแต่ว่าก็ก็มาเจอราคาถล่มนะสุดท้ายก็ไม่มีกำไรกลายเป็นว่าเรามาช่วยอุ้มชูเหมือนที่ท่านบอกว่าเราเป็นมูลนิธินะทำหมูถูกๆให้ประชาชนได้กินนะราคาหน้าฟาร์มก็ลดลงสภาพของโรคก็ยัง วางใจไม่ได้ มันแบ่งอย่างนี้เป็นสอง segment นะครับว่า ฟาร์มที่เคยมีหมูรอดเหลือต้องมีวิธีการบางอย่างรวมทั้งต้องมีชุดวินิจฉัยโรคบางอย่างนะทั้ง พี ซี อาร์ ในการตรวจแต่เราอ่อนแอทางการเงินมากเราก็ไม่ได้ตรวจกันเราเก็บมันมาเลี้ยงแล้วสี่เดือนหกเดือนมันก็มาโผล่นะซึ่งสร้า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 งความหวั่นไหวให้กับพวกเราว่ากลับมาไม่ได้กลับมาไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วมันมันมีวิธีเล่นนะมีวิธีเข้าใจกระบวนการเกิดโรคของมันนะว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมรวบรวมทั้งหมด ไว้ใส่เข้ากับกลุ่มที่ทันทีที่พวกเราตั้งองค์กรขึ้นมากลุ่มขึ้นมาเราจะต้องมีจำไว้นะที่ผมเคยพูดว่าคนอีสานต้องมีผู้ผู้ช่วยนะผู้ช่วยคนนี้เป็นปสอก็ได้นะเป็นสัตวแพทย์เอกชนตรงนั้นก็ได้ วันนี้สัตวแพทย์คุมฟาร์มก็เริ่มอบรมสัตวแพทย์ ที่มีความสามารถในการควบคุมฟาร์มเป็นพี่เลี้ยงได้มันพี่เลี้ยงหรือว่าตัวช่วยร่วมกันเนี่ยมันก็จะสามารถที่ทำให้การกลับมาของท่านสมมุติว่าใน ในชัยภูมิในร้อยเอ็ดจะกลับมานะเริ่มจากวันนี้ไปท่านตั้งเตรียมตัวจะกลับมานะ ประการที่ท่าน ควรจะเข้าใจก็คือว่าเชื้อหลงเหลือในฟาร์มท่านถ้าท่านไม่ได้เลี้ยงหมูนานมากเนี่ยเป็นปีสองปีเนี่ยเชื้อมันอยู่ไม่ได้ครับมันหายไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะสิ่งที่ท่านต้องห่วงก็คือว่าเอาลูกหมูสะอาดเข้ามาเป็นลูกหมูที่ไม่มีเชื้อ อมโรคอยู่ซื้อหมูสาวที่ไม่ใช่หมูที่รอดเหลือนะเป็นเป็นหมูที่มาจากกลุ่มฟาร์มที่ไม่เป็นโรคแล้วตอนนี้เขาผสมแล้วห้าท้องนะหกท้องเขากำลังล้นกันฟาร์มใหญ่ๆที่ไม่มีโรคนะฮะ เขาก็เจอเจอสะดุดกับเหมือนกับพวกเราก็คือว่าค่าอาหารเขาก็สูงขึ้นแล้วก็ต้องแบกหมูจำนวนมากนะเขาต้องการจะขายแต่ว่าวันนี้ไม่มีตัวเชื่อม ว่าเกษตรกรคนไหนต้องการแล้ว เอ่อธกสเขาก็ให้เงินกู้แล้วหนึ่งฟาร์มฝึกอบรมแล้วฟาร์มฟาร์มเคลียร์เรื่องโรคแล้วสองเจ้าของฟาร์มฝึกอบรมกับพวกเราแล้วนะคุณหมอเมตตา ตลอดปีนี้ก็ช่วยเคลียร์ให้พวกเราแล้วก็เพิ่มติดอาวุธในการกลับมานะ ฟาร์มสะอาดพร้อมนะฮะไม่มีเชื้อ คนเลี้ยง แข็งแกร่งแล้วมีองค์ความรู้จริงนะแล้วก็รู้วิธีต่อมาคือลูกหมูที่ป้อนเข้ามานะหมูสาวที่ป้อนเข้ามาต้องมาจาก ฟาร์มที่ปลอดโรคเราบอกให้มีการกลับมาของคนที่มีรอดเหลือเพราะเราต้องการช่วยเรื่อง financial เขา เราต้องการให้เขา มีมีมีการเด็ดเด็ดหัวตัวอมโรคออกไปแล้วมีหมูขายไปตลาดเอาเงินมาหมุนหมุนเสร็จเราบอกว่าเลี้ยงหมูสาว สามสายเนี่ยสี่ท้องถึงห้าท้องแล้วแต่เหตุการณ์จากนั้น เก็บกำไรไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็ขายทิ้งทั้งฟาร์มวิ่งไปซื้อหมูดีเข้ามาทดแทนไอ้นั่นคือ step ของการกลับมาแต่ว่า เหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ย้อนมาละนะไม่ย้อนมาละสิ่งที่เราจะทำตอนนี้คือว่าเราต้องเริ่มต้นกับหมูสะอาดนะหมูสะอาด วัคซีนก็ทดลองได้นะแล้วก็ศึกษาได้แล้ว